ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด กิตบุญแต่งเจริญโรจน์ผู้เล่นหมายเลขสิบรายนามสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงโรงเรียนเทพศิรินทร์ผู้เล่นหมายเลขหนึ่งธรรมนูญ
ธนาเทพ กลับหลังมาแล้ววางขวาเลย ทางด้านนัทนัทเราได้ครับเอาครับ บอลของสิบเจ็ดครับ ชลชาติทองจินดาขึ้นกลับมาชลชาติอีกทีหนึ่งชลชาติมีพื้นที่ได้คอนมาแล้วบอลเจ้าหนึ่งเฮ้ยไม่เข้าโอ้โห หัวเสียนเป่าไปเล่นเป็นบัวโดนเลือกปานบอลตกพื้นแล้วรับขวาทันครับ ครับพีรนัทครับ บอลโค้งเสาสองเอาได้หม่งตั้งมาใครเป็นฉิมปีแล้วยิงส่วนมาแล้วหนึ่งศูนย์ครับเทพศิรินทร์ออกนำครับโอ้โหเป็นกรันพลครับ หมายเลขเจ็ดครับ กรันพลพรใบ บูพงศ์ครับ
ทำประตูที่หนึ่งให้กับโรงเรียนเทพ
หนึ่งศูนย์เทพศิรินทร์ออกนำครับจากลูกเตะมุมครับโอ้โหหม่งตั้งมาแล้วสกัดกันไม่ขาดครับวันนี้ล่ามเนินครับ โอ้โหรู้จักเตะมุมครับ บอลเปิดโค้งมาแล้วโอ้โหใครครับหม่งตั้งเข้ามา อีกทีหนึ่งเป็นโอ้ชาลิสครับหม่งมาไม่ดีแล้วยิงสวนเข้าไปเลยครับโอ้โหดูอีกครั้งนึงครับ โอ้โห หนึ่งส่วนเทพศิรินทร์ครับการพลครับ โอ้
ทางสนามเปลี่ยน scoreboard ให้หน่อยนะครับ
เอาครับวนได้ครับเทพศิรินทร์ ได้เปิดอีกแล้วครับเสาสอง บอลพีนัทเอาไม่ถึงด้วย ได้ครับการพล การพลได้มีเวลาเปิดเลือกยิงครับพีนัทรับได้แล้วเคลียร์ทิ้งเลยครับชาลิสมีซ้ายอย่างทางด้านศิริศักดิ์ด้วยนะครับ เลือกเป็นบัวโดนขวายิงมาแล้วแล้วโจมาปัดทิ้งได้ครับพีรนัทโอ้โหเกือบโดนลูกสองครับ บอลของเทพศิรินทร์ ให้มาครับบอลเอาครับของกิตบุญกิตบุญซ้ายปั่นโอ้โหเป็นอะไรครับวันนี้ หลักไม่ดีครับล้มลงไปเองครับ โอกาสเยอะเหมือนกันเป็นกับ ทางด้านสรยุทธ์มาอยู่ซ้ายนะครับจะไปไม่ผ่าน บอลเตะข้างหน้า ได้ไหม บอลเอาแล้วแซงบอลสี่เพื่อประตูเอาครับเทพศิรินทร์มีโอกาสได้ลูกสองให้มาแล้วยิงบอลโอ้เตะครับพิรนันท์ครับ โอ้โหยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยครับครึ่งหลังครับ
นี้ยัง
โอ้โหเกือบโดนลูกสองครับทางด้านนิชการล่ามเนินครับ
ไม่ได้นะฮะ เฉียดผู้รักษาประตูนิดเดียวนะฮะ
ต้นข้าวต้นข้าวยกเพื่อนไม่ไปครับเอาแล้วโชยชาโฉบได้แล้วโดนเตะจังหวะนี้ผู้สินเป่าเลยครับ ไปลอยมือลอยหน่อยครับ มีชาลิสยืนอยู่ด้วยนะครับ หมวีดัง เป็นชาลิสครับยิงบอลแล้วเซฟเอาหนึ่งหนึ่งครับ มาครับพนิชการราชดำเนินครับชาลิสชิมพีครับสิบห้าของพนิชการราชดำเนินครับ โอ้โหมาครับหนึ่งหนึ่งครับ มาครับว่ากันต่อครับ โอ้ห้าทีในครึ่งหลังครับตีเสมอได้ครับ โอ้โห ดูครับช้าหน่อยครับจังหวะยิงฟรีคิกของ ชาลิสชิมพีครับดูครับโอ้ทะลุกำแพงเข้าไปแล้วปัดไม่อยู่ครับธรรมนูญครับ ดูอีกครั้งครับ ดูครับบอล ปัดไม่อยู่ครับ ปัดโดนแล้วครับแต่ไม่ออกครับ ดูครับ ชาลิสชิมพีครับ ธรรมนูญ สายมาครับ บอลเอาโดนบีบแล้วธนาเทพได้แล้วบอลเอาครับซ้ายกิตบุญขวาปล่อยเป็นหูสรยุทธ์แล้ว ยิงเบาไปครับ
อ๋อตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ดูฟรีคิกเปิดมาแล้วโอ้โห ปัดได้ครับ
นี้ยังไม่เป็นสกอร์
เกือบโดนครับทางด้านพนิชการล่ำเนินครับโอ้โหพีรนัท ช่วยทีมไว้เยอะเหลือเกินครับ พีรนัทนี่มันนีครับ บอลชนการตักโค้งมา ได้หม่งตั้งอีกแล้วแล้วบอลพีนัทแล้วมีชนผู้สินเป่าแล้วครับ เป่าแล้วครับ มีกระแทกผู้สาประตูไปก่อนครับ โอ้โหลูกเตะมุมเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับได้ยิงเหมือนเดิมด้วยครับ โอ้เกือบฉายภาพซ้ำครับเทพศิรินทร์เกือบได้ขึ้นนำอีกแล้วครับโอ้โห บอลภูวดลได้วางไปพีรนัทรับได้ครับ ออกไวเลยครับณัฐรัตน์ณัฐรัตน์ใกล้ๆ จะพลิกธีรพัฒน์หนีมาธีรพัฒน์ลาก ลากมาเองครับธีรพัฒน์โอ้โหแรงยังดีครับแล้วช่องหนีกับชลชาติเอาครับไปขวาข้างในมีกิตบุญชลชาติทองจินดาชลชาติโค้งมากิตบุญคนเดียวสองหนึ่งครับปฏิจการราชดำเนินครับกิตบุญครับโอ้โห สองหนึ่งครับโคตรสวยครับลูกนี้เต็มหัวครับโอ้โห สุดๆครับ
ผู้ทำประตูให้ที่สองให้กับวิทยาลัยเทคโนโลยี
โอ้โหสองหนึ่งครับปฏิจการเอาจนได้ครับ
พาณิชยการราชดำเนินได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด
ดูครับ
กิตบุญ
บอลลุยมาครับธีรพัฒน์ครับดูครับ ธีรพัฒน์ลากมาคนเดียวครับแล้วดูว่าทำทางให้กับชลชาติทองจินดาครับ โอ้โห สุดๆครับแล้วดูชลชาติครับบอลเท้าขวาโค้งเข้าหัวครับ
เจ้าที่สนาม
คนเดียวครับเน่งๆครับโอ้โห
สกอร์ให้ด้วยนะครับเจ้าที่สนาม
กิตบุญเตะเจริญโลดครับ โอ้โหสุดๆครับ อีกทีหนึ่งครับดูครับชลชาติ อือ แม่นจริงๆครับชลชาติทองจินดาบอลโค้งมาแล้วเต็มหัวครับ สองหนึ่งของปริชาการล่ามเนินครับ สุดๆครับ กิตบุญแตะเจริญ บอล เลือกสู่ไหนคราวนี้จำชงก็มีอีกไม่ได้ครับเอาครับข้างหลังไปมาชนการกับหลังมาภูดลภูดลหนีแล้วยิงสวนเข้ามาบอลตกพื้นแล้วรับเข้าซองขอนอนสักแป๊บครับ ชาลีชิมพี่เปิดมาเอามาเข้าทางชลชาติด้วยแปะคืนง่ายๆเอาครับบอลของธีรพัฒน์ยิงยัดเข้าไปเลยแล้วเซฟโอ้โหเกือบสามครับ เซฟได้ครับธรรมนูญ โอ้โหธรรมนูญสี่เพชรครับ ช่วยทีมมาเลยครับผูกไก่ยิงยัดเสาหนึ่งครับ ตัวท่าทีแล้วอ๋อละพักอกได้เทพศิรินทร์ธนศักดิ์ได้ยิงบอลไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เกือบตีเสมอครับ หมายเลขเก้าครับ โอ้โหสำรองที่ลงมาครับธนศักดิ์ครับ โอ้ยิงไม่ตรงกรอบครับ อามอง ให้ดักได้ ยังอยู่ครับ บอลยกมาชลชาติปล่อยครับไม่เล่นครับให้โอ้ยปาครับอัศนัยแรงยังมีอัศนัยซ้ายอัศนัยซ้ายยิงยัดติดบล็อกแล้วไม่ออกครับ หมายเลขเก้าเป็นทางด้านธีรพล พันพยัคฆ์ครับ ถอดทางด้านธีรพัฒน์ออกนะครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเลยครับโอ้โห แชมป์เป็นของพณิชการราชดำเนินครับ Bangkok City Thailand Youth ครับสองพันยี่สิบสองครับ ยู สิบเจ็ดครับ พณิชการราชดำเนินทำได้ครับโอ้โหแซงมาแล้วกล้องจับมาที่
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังผลปรากฏว่า
ชาลิชิมพีครับโอ้โหก็วันนี้เด่นจริงๆครับเกมรับทั้งรับทั้งลุกครับ
วิทยาลัยพาณิชยการราชดำเนิน
เป็นคนทำประตูตีเสมอให้กับพณิชการราชดำเนินครับ
เอาชนะโรงเรียนเทพศิรินทร์ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง
โอ้โห
ทำให้วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินคว้าแชมป์ไปในรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปี
เอาจนได้ครับ โกมาละนะชิงถ้วยขอไปแพ้เทพศิรินทร์เชียงใหม่ครับ วันนี้มาเอาชนะเทพศิรินทร์ใหญ่ได้ครับพณิชการราชดำเนิน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างล่างสนามกันนะครับ มีรางวัลบรรยากาศยาวๆก็รับถ้วยกันยาวๆครับ
ฮัลโหล ครับขอเชิญนักกีฬาทั้งหกทีมครับ รุ่นสิบสามปีขออนุญาตเรียนเชิญโรงเรียนพระแม่มารีสาธรท่าเรือครับ โรงเรียน จะเป็นใครไม่ได้อีกเช่นเคยครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดจากพาณิชการราชดำเนินชนชาติทองจินดาครับผม กัปตันทีมฮะ รางวัลรองชนะเลิศให้กับทั้งสามรุ่นอายุครับผม รางวัลรองชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกินสิบสามปี ได้ครับได้ครับเชิญเลยครับกี่คนก็ได้ลูกไปวิ่งเลยลูกวิ่งเลยนะครับวิ่งเลยนะครับนักเตะเยาวชนนะครับทั่วประเทศนะครับในแต่ละรุ่นนั้นสิบหกทีมนะครับสิบหกทีมกว่าจะมาฝ่าฟันถึงวันนี้ก็ร่วมๆสี่เดือนด้วยกันนะครับสี่เดือนด้วยกันนะครับผม นี่นะฮะสำหรับทีมชนะเลิศนะครับ ลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญ คุณกนิษฐนันท์ศรีเสมอครับ